เดี๋ยวก้าหม่อม นับหนึ่งถึงสามองค์หญิงกระโดดเลยนะ หนึ่งสองสามกระโดด ยี่หวาพยายามจะลุกครับมัสวินเห็นจังหวะจึงกระโดดเฮ้ย โอ้โห
นี่มันนอนหงายท้อง
ยี่หวาพยายามจะลุกมัสวินเห็นจังหวะกระโดด ไอ้มอสเห็นที่เฮ้ย
อ๋อ มึงนี่เองคนทำมึงนี่ มึงนี่เองคนทำ
อะไรพี่เติ้ล
หามันหายเองคาหนังคาเขา เอามึงเนี่ยไอ้ห่า
ช่วยกูด้วย
ไอ้หนูช่วยพี่เอง
ช่วงนี้มึงรักกูหน่อย
ฮะ
ช่วงนี้มึงรักกูหน่อยเถอะ
ผมรักพี่ตลอด
เออ
ถ้าพี่ไม่เผลอ
ขอโทษ
ไม่เป็นไร
กูเผลอไปแล้ว
ให้อภัยกัน
เออ ว่า โอ้ my god
เนี่ยกับมึงเผลออย่างนี้ไงเหรอ
อยากไปบอกใช่ไหม
ไม่ใช่โป๊ยเซียน
รอบแรกไม่รอดครับมารอบต่อไป นับ
ภาพตัด ไปไหนกันหมดแล้ว
อะไร
ผมว่าแรงยังเยอะนะเนี่ย
ก็มันสองคนไงแรงเยอะ
นี่ขนาดมันยังไม่วางไข่นะมันยังแรงเยอะขนาดนี้ ถ้าเกิดมันวางไข่จะขนาด
เป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
ลูกกูท้าทายมึงตั้งแต่อยู่ในท้องมึงจำไว้เลย
เดี๋ยวลูกมึงออกมานะมึงเจอกูแน่ แกให้ร้องเลยห้ามโกรธกูด้วย
กลัวหรอก
ลูกแกออกมานะใช้สองคนไม่รู้จะเอาไปย่าง
คนไม่ใช่หมู
ลูกกูไม่ใช่ลูกอีโมชี่
กินคนละขา
เป็นแขนเหรอ
เฮ้ย ขี่อย่างนี้ไม่ได้เรื่อง
ผมขี่ให้ดู
ไม่ต้องมึงนะ
อ้าว
นู่น
วันวันนี้
ไอ้ท่าน แสดงลิเกให้เต็มที่
กูจิ้ม
แม่แม่เขามาดูเขาอยากดูมุกนี้
แล้วแม่แม่เขามาเขาไปฉีดยาที่ตูดกู
เอางี้
เอาไง
กูไม่กูไม่ลากตูดมึงก็ได้
เออ
เดี๋ยวคอยดูไป
โอเค เดี๋ยวพอเดี๋ยวคอยดูในใจไม่ดีแล้ว
ไปเลยนะ ไม่ต้องหากูเลย
อ่า ลงไปคู่ครับท่านผู้ชม
เนอะ โอ้โหไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล
เป็นไงบ้างเนี่ย
อะไรเต็มเลยต้น อยู่ดีอยู่ดีไม่เป็นไร
เล่นลิเกจริงจังอะไรกันขนาดนั้น
เล่น เล่นลิเกคนดูเขาอุตส่าห์ซื้อบัตรซื้อตั๋วมาดู
เออ
เล่นกันมันจริงจัง เฮ้ย ไม่หนาวหนาวหนาว
เติ้ล พี่ก็เลย
ว่า
พี่ลากเองแบบนั้นแล้วพี่จะจะหลบเองยังไงใช่ปะก็เลยโดดไปด้วยเลย
เล่นให้เลอะทั้งนั้นอ่ะสูตรกูตัวที่แล้วเมื่อคืนกระเป๋าแตกโอ้โห เวรกรรมกู มึงรู้ป่ะทุกวันนี้กูซักกูรีดจนร้านซักรีดจะไม่รับเสื้อผ้ากูอยู่แล้วเนี่ย แม่ขอสักห้าร้อยเอามาซื้อสูตรใหม่ได้ไหม
ผัวมาด้วย
ผัวมาด้วยไงไม่เกี่ยวกับผัวฉันขอแกนะ
บอกแม่ รอให้เผลอให้ให้ผัวเผลอก่อน
พ่อ พ่อเนี่ยต้องเป็นคนมีความอดทนสูงมากเลยนะ ถึงได้แม่เป็นเมีย
โอ้โห
ไอ้เล่าฉาน
ไปขี่ไป
ไป
มันมาอีกแล้ว
กูขับกูมันกูท้องแข็ง หนู สกปรกจริงๆ โอ๊ยตาย
กูบอกกูเพิ่งนี่มา
เออ
กูบอกกูก็เพิ่ง
สวยสวยซ้อน
มึงก็เอาขึ้นมาแล้วลงไปอีก ซับซ้อน
กูก็จะ
ตาย
แล้วดึงลงก็ตู้กระแทก
รู้สึกไม่ต้องจะทำร้ายอะไรอีก
เรื่องจริงตาย
มึงจะด่าอะไรมึงเลย
ไอ้เติ้ลมึงแต่งตัวสกปรกขนาดนี้เนี่ย
เออ
กูแต่งตัวสะอาดแล้วพี่ทำให้ผมสกปรก
ตาย
มึงซักเสื้อผ้าแห้งทุกวันได้ไงวะเนี่ย
กูใส่คัดทุกวันเลยเสื้อผ้ากูเนี่ย ทำไม
วันเติ้ล
ฮะ
วันนี้เราเล่นที่ไหนเนี่ย
เมืองกาญ
ลงไปไม่ได้รางวัลเลยอ่ะ
เติ้ลนะ
พูดคุยกันแต่เรานะ
ก็รู้อยู่มั้ง
ผมเมื่อวานไปเล่นกรุงเทพ
เออ
สามพันห้า
ลงไปสามพันห้า
จริงเหรอ
วันก่อนลพบุรี ลงไปสองพัน
วันนี้
เมือง
เรียกแล้วมีคนเรียกแล้ว
เมืองเมืองการเป็นไงทำหน้าไป ไปเล่นลพบุรี
ลบลบฮะ
เอามาทอนเก้าร้อยแม่บอกมีแบงค์พัน
ครับ นี่
นี่
คนดูเนี่ยเหมือนกันหมดเลยเนาะตอนให้พระเอกเดินมาได้พอตอนเรียกโจ๊กต้องลงมาเอาข้างล่าง นะเอางี้แล้วกันแม่ผมเดี๋ยวกลัวเสียเวลานะครับถ้าลิเกต้องเล่นเล่นกันต่อใครอยากให้ชูมือเลยผมลงรูปเดียวเลย
ในตอนนี้ใครอยากให้รางวัลน้องเติ้ลชูมือได้เลย
ครับ ชูมือเลยครับเอ่อขอขออนุญาตนะครับใครที่ชูมือนะครับใครอยากให้รางวัลนะ
ชูมือได้เลย
เห็นค่ะ
ครับ ขอ
คุยกันแล้ว
แบงค์ร้อยก่อนนะครับแบงค์ยี่สิบไว้ข้างหลังนะครับ
คุยคุยกันก่อนแสดงแล้ว
แบงค์ยี่สิบเดี๋ยวผมค่อยเอาตอนหลังนะฮะ
อีกทีเดียว
แต่แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นห้าร้อยหรือพันเนี่ยผมจะพุ่งตรงไปก่อนเลย
เออ
นะครับแล้วค่อยมาแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยแต่ว่าแบงค์ยี่สิบไว้ก่อนนะครับ